อย่าหนีหยุดเลย
ข้าชื่อม่านซุย
จางเทียนอ้ายรับบทอาม่าย
เรื่องชั่วอย่างการฆ่าคนข้าไม่ทำหลอกลวงชิงทรัพย์ทำได้
โสมป่าพันปีชนะฮะแหมของ
โอ้โห
โอ้ยอยากปิดชีพข้าไม่ได้
ล้ำค่า อะไรกันเนี่ยโอ้โห
มาสิ
ไม่เคยมีใครกล้าใช้อุบายหลอกเงินข้ามาก่อนเลยนะข้าชื่อซางอี้จือ
จางฮ่าวเหวยรับบทซางอี้จือ
เป็นคุณชายเจ้าสำราญจอมเสเพลเที่ยวหาแต่ความสำราญเรื่องนี้ของเราจะจบยังไง
รวมตัวคู่อาฆาต
นางปลอมตัวเป็นบุรุษเพราะคิดไม่ซื่อกับข้างั้นเหรอ
ข้าจะฆ่าท่านให้ตายอย่าหนีนะ
เงย ไม่มีใครเข้าใจสตรีเท่าข้าอันนี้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 เอาหมด ตอนนี้อารมณ์แบบนี้เช่นนั้นจะไม่ควร จูบข้าหน่อยเหรอ เชิญนี่หมายความว่าไง
รักกันดีตีกันตาย
ท่านถามข้าว่าชอบท่านหรือไม่
เปล่านะข้ามีสหายอยู่คนหนึ่ง
เข้าใจแล้วท่านอยากแนะนำสหายให้ข้าสินะ
เออ
ไม้มีความลื่นไม่ทำให้บาดเจ็บ
เขานิสัยสุภาพอ่อนโยนหรือว่าห้าวหาญเด็ดเดี่ยว
ข้ามาเร็วไปเหรอเนี่ย
ท่านแม่ทัพท่านมาช้าไป
โอ้ย
วิวาสุขสันต์
แต่งงานกับข้าเถอะนะ
ข้าจะสู่ขอท่าน
สตรีกล้าท้าสงครามรัก
เรื่องบางอย่างถ้าเร็วเกินไปข้าก็ทนไม่ไหวนะ นอนกันเถอะ
ออกอากาศวันที่ 31 มกราคมเป็นต้นไปทางiQIYIที่เดียว